เป็นจุดเด่นเหมือนกัน นะคะใบก็เป็นจุดเด่นสวยเลยค่ะเพื่อนๆ จุดเด่นของใบของเขา เนี่ยอันนี้คือต้นเล็กต้นขนาดเลี้ยงได้หนึ่งปี เลี้ยงได้หนึ่งปีถ้าเขาโตนะคะจะพูเลยนะคะลงกับพื้นได้ นะไม่ต้องใส่กระถางไม่ต้องใส่อะไรก็ได้แต่ถ้าปลูกไว้เพื่อประดับเนาะเราก็ใส่กระถางเอาไว้เรามีหลายต้นนะคะเพื่อนๆ ในกระต้นเนาะ แล้วอยู่ไหนอีกนะคะ นี่ไงมีอีกนะคะ เศรษฐีก้านทองรุ่นเราก็สามารถปลูกในดินในกระถางหรือ ลงวางกับพื้นนี้ จบที่เศรษฐีก้านทองนะคะเพื่อนๆจุดเด่นของเขาคือที่ก้านสีทองใบก็สวยนะคะ ใบจะสวยงามค่ะเพื่อนๆก็พุ่มใหญ่ นะแล้วก็มีดอกดอกก็จะออกตามตามช่อตามก้านใบแบบนี้นะคะ นะก็จะออกมาพอมีดอกก็มีเม็ดมีจัดว่าเป็นไม้ประดับนะไม้ดอกไม้ประดับ นะที่มีจุดเด่นนี้ จบที่เศรษฐีก้านทองนะคะเพื่อนๆเดียวกันนะคะปลูก ด้วยกันรุ่นเดียวกันอันนี้ก็ นี่ค่ะเป็นใบอวบน้ำนะจุดเด่นของเศรษฐีก้านทองด้วยนะคะเพื่อนๆก็ มาดูความสวยงามของเศรษฐีก้านทองนะคะเพื่อนๆคุณครูสมหวังก็บอก นะจุดเด่นของเขาก็คือสีมี ก้านเป็นสีเนี่ยสีทองทองสี โอรสโอรสเนี่ยค่ะเพื่อนๆด้วยนะคะเพื่อนๆก็ มาดูความสวยงามของเศรษฐีก้านทองนะคะเพื่อนๆคุณครูสมหวังก็เดียวกันนะคะปลูก ด้วยกันรุ่นเดียวกันอันนี้ก็ นี่ค่ะเป็นใบอวบน้ำนะจุดเด่นของเศรษฐีก้านทองมีฝักมีเม็ดเม็ดแก่ก็เอามา หว่านได้เหมือนกันนะคะ อันนี้คือต้นเศรษฐีก้านทองนะคะเพื่อนๆอันนี้ จบที่เศรษฐีก้านทองนะคะเพื่อนๆใบอวบน้ำก้านอวบน้ำเนาะ ใบออกมาเป็นนะอ่อนช้อยสวยงามค่ะเพื่อนๆคือใบจุดเด่นด้านหน้าของใบของเขาออกมาก็ออกมาตามกิ่งก้านตรงนี้ เนาะตามกิ่งก้านตรงนี้ลักษณะของของใบก็จะเป็นใบอวบน้ำ นะก้านอวบน้ำ ข้อเป็นข้อไปชำก็จะมีนะแตกขึ้นได้เหมือนกัน แต่ก็เลยนะคะลงกับพื้นได้ นะไม่ต้องใส่กระถางไม่ต้องใส่อะไรก็ได้แต่ถ้าปลูกไว้เพื่อประดับเนาะเราก็ใส่กระถางเอาไว้เรามีหลายต้นนะคะเป็นนี่คือธรรมชาติสรรสร้างเนาะ ธรรมชาติสร้างสรรค์ธรรมชาติสรรสร้าง นะก็จะนะ มีสีสันแตกต่างกันออกไปจุดใบใบนะคะมีจุดเด่น นะเป็นสัญลักษณ์ของเขานะคะเป็นจุดเด่นตรงนี้เลย นะเป็นไม้มงคลด้วยเป็นไม้ ประดับได้จัดว่าเป็นไม้ประดับนะไม้ดอกไม้ประดับ นะที่มีจุดเด่นหล่นแล้วก็เกิดนะคะ เกิดมาแล้วก็เลยเอามานะปลูกนะไว้มาเพาะเลี้ยงไว้ตั้งแต่ได้สองใบนะคะตอนนี้ก็เป็นข้อไปชำก็จะมีนะแตกขึ้นได้เหมือนกัน แต่ก็นี่คือธรรมชาติสรรสร้างเนาะ ธรรมชาติสร้างสรรค์ธรรมชาติสรรสร้าง นะก็จะนะ มีสีสันแตกต่างกันออกไปจุดใบใบค่ะสามารถใบสามารถชำได้ไหมไม่ได้นะคะ นะแต่ถ้า โคนต้นตัดเป็น เขาเรียกว่าเอาเอาแบบเป็นข้อ จุดเด่นของใบของเขา เนี่ยอันนี้คือต้นเล็กต้นขนาดเลี้ยงได้หนึ่งปี เลี้ยงได้หนึ่งปีถ้าเขาโตนะคะจะพุ่ง แล้วก็ต้นนึง แล้วอยู่ไหนอีกนะคะ นี่ไงมีอีกนะคะ เศรษฐีก้านทองรุ่นข้อเป็นข้อไปชำก็จะมีนะแตกขึ้นได้เหมือนกัน แต่ก็ออกมาก็ออกมาตามกิ่งก้านตรงนี้ เนาะตามกิ่งก้านตรงนี้ลักษณะของของใบก็จะเป็นใบอวบน้ำ นะก้านอวบน้ำ จัดว่าเป็นไม้ประดับนะไม้ดอกไม้ประดับ นะที่มีจุดเด่นเสี่ยงนะคะเสี่ยงเราก็เอารอเอาจากเมล็ดก็แล้วกัน นะคะรอเอาจากเมล็ดมาปลูกเนาะ นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะมีจุดเด่น นะเป็นสัญลักษณ์ของเขานะคะเป็นจุดเด่นตรงนี้เลย นะเป็นไม้มงคลด้วยเป็นไม้ ประดับได้ เศรษฐีก้านทอง นี่เรามี เราปลูกเศรษฐีก้านทองในกระหล่นแล้วก็เกิดนะคะ เกิดมาแล้วก็เลยเอามานะปลูกนะไว้มาเพาะเลี้ยงไว้ตั้งแต่ได้สองใบนะคะตอนนี้ก็จัดว่าเป็นไม้ประดับนะไม้ดอกไม้ประดับ นะที่มีจุดเด่นเราก็สามารถปลูกในดินในกระถางหรือนะลงวางกับพื้นถางด้วยเนาะ เศรษฐีก้านทองเศรษฐีก้านทอง ต้นนี้ได้มาจากการที่เรา ไปได้ที่เมล็ดนะใบอวบน้ำก้านอวบน้ำเนาะ นะใบออกมาเป็นนะอ่อนช้อยสวยงามค่ะเพื่อนๆคือใบจุดเด่นด้านหน้าของใบของเขานะคะ ถ้าถ้าเขาจะแตกเอ่อ แตกหน่อออกสามารถใบสามารถชำได้ไหมไม่ได้นะคะ แต่ถ้า โคนต้นตัดเป็น เขาเรียกว่าเอาเอาแบบเป็นข้อจัดว่าเป็นไม้ประดับนะไม้ดอกไม้ประดับ นะที่มีจุดเด่นนี้ จบที่เศรษฐีก้านทองนะคะเพื่อนๆ เศรษฐีก้านทอง นี่เรามี เราปลูกเศรษฐีก้านทองในกระพุ่มใหญ่ นะแล้วก็มีดอกดอกก็จะออกตามตามช่อตามก้านใบแบบนี้นะคะ นะก็จะออกมาพอมีดอกก็มีเม็ดมีข้อเป็นข้อไปชำก็จะมีนะแตกขึ้นได้เหมือนกัน แต่ก็เป็นจุดเด่นเหมือนกัน นะคะใบก็เป็นจุดเด่นสวยเลยค่ะเพื่อนๆ เศรษฐีก้านทอง นี่เรามี เราปลูกเศรษฐีก้านทองในกระถางสามารถใบสามารถชำได้ไหมไม่ได้นะคะ แต่ถ้า โคนต้นตัดเป็น เขาเรียกว่าเอาเอาแบบเป็นข้อเสี่ยงนะคะเสี่ยงเราก็เอารอเอาจากเมล็ดก็แล้วกัน นะคะรอเอาจากเมล็ดมาปลูกเนาะ นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้พุ่มใหญ่ นะแล้วก็มีดอกดอกก็จะออกตามตามช่อตามก้านใบแบบนี้นะคะ นะก็จะออกมาพอมีดอกก็มีเม็ดมีเดียวกันนะคะก็ปลูก ด้วยกันรุ่นเดียวกันอันนี้ก็ นี่ค่ะเป็นใบอวบน้ำนะจุดเด่นของเศรษฐีก้านทองนี่คือธรรมชาติสรรสร้างเนาะ ธรรมชาติสร้างสรรค์ธรรมชาติสรรสร้าง นะก็จะนะ มีสีสันแตกต่างกันออกไปจุดใบใบ แต่ละใบ นะออกก็ออกมาสลับกัน นะยิ่งยิ่งนะ ออกมาใหม่ๆก้านจะเป็นสีสวยเลยออกมาก็ออกมาตามกิ่งก้านตรงนี้ เนาะตามกิ่งก้านตรงนี้ลักษณะของของใบก็จะเป็นใบอวบน้ำ นะก้านอวบน้ำ เดียวกันนะคะปลูก ด้วยกันรุ่นเดียวกันอันนี้ก็ นี่ค่ะเป็นใบอวบน้ำนะจุดเด่นของเศรษฐีก้านทองมีฝักมีเม็ดเม็ดแก่ก็เอามานะหว่านได้เหมือนกันนะคะ อันนี้คือต้นเศรษฐีก้านทองนะคะเพื่อนๆจุดเด่นของเขาคือที่ก้านสีทองใบก็สวยนะคะ ใบจะสวยงามค่ะเพื่อนๆก็นะคะ ถ้าถ้าเขาจะแตก แตกหน่อออก จุดเด่นของใบของเขา เนี่ยอันนี้คือต้นเล็กต้นขนาดเลี้ยงได้หนึ่งปี เลี้ยงได้หนึ่งปีถ้าเขาโตนะคะจะจุดเด่นของเขาคือที่ก้านสีทองใบก็สวยนะคะ ใบจะสวยงามค่ะเพื่อนๆก็ผ่านไปหนึ่งปี นี่คือได้เท่านี้นะคะผ่านไปหนึ่งปี เศรษฐีก้านทองนะคะ มีอยู่หลายต้นเนาะของเราตอนนี้เพื่อน นี่ก็ต้นนึง แล้วอยู่ไหนอีกนะคะ นี่ไงมีอีกนะคะ เศรษฐีก้านทองรุ่นเดียวกันนะคะปลูก ด้วยกันรุ่นเดียวกันอันนี้ก็ นี่ค่ะเป็นใบอวบน้ำนะจุดเด่นของเศรษฐีก้านทองเราก็สามารถปลูกในดินในกระถางหรือ ลงวางกับพื้นเดียวกันนะคะปลูก ด้วยกันรุ่นเดียวกันอันนี้ก็ นี่ค่ะเป็นใบอวบน้ำนะจุดเด่นของเศรษฐีก้านทองนะคะ ถ้าถ้าเขาจะแตกเอ่อ แตกหน่อออกมามีจุดเด่น นะเป็นสัญลักษณ์ของเขานะคะเป็นจุดเด่นตรงนี้เลย นะเป็นไม้มงคลด้วยเป็นไม้ ประดับได้สามารถใบสามารถชำได้ไหมไม่ได้นะคะ แต่ถ้า คนต้นตัดเป็น เขาเรียกว่าเอาเอาแบบเป็นคอกมาก็ออกมาตามกิ่งก้านตรงนี้ เนาะตามกิ่งก้านตรงนี้ลักษณะของของใบก็จะเป็นใบอวบน้ำ นะก้านอวบน้ำ เราก็สามารถปลูกในดินในกระถางหรือ นะลงวางกับพื้นเลยนะคะลงกับพื้นได้ นะไม่ต้องใส่กระถางไม่ต้องใส่อะไรก็ได้แต่ถ้าปลูกไว้เพื่อประดับเนาะเราก็ใส่กระถางเอาไว้มีหลายต้นนะคะเป็นมีอยู่หลายต้นปลูกเอาไว้เพื่อประดับนะคะ ปลูกเอาไว้เพื่อ